ที่สุดแห่งปีงานแป้งโปร่งแสงนะคะ มีตัวไหนน่าตามบ้างตามดูเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้คือเจลอะคัดมาแล้วจริง ๆ คือใช้เวลาคัดนานมากๆ แต่บอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้จะแบ่งเป็น2คลิปนะ คลิปแรกก็จะเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ อีกคลิปหนึ่งจะเป็นแป้งผสมรองพื้นอัดแข็งค่ะ มาที่แป้งโปร่งแสงกันก่อนเนาะ แป้งโปร่งแสงปีนี้นี่คือ top 3 ของเจล เอาอันแรกเลยเนี่ยเจลชอบมากๆเลยเป็นของ 2P ORIGINAL ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากกับวันที่เจลต้องการไปสมบุกสมบันเจลลงรองพื้นใช่ปะเจลก็จะลงแป้งตัวนี้ในการตบในการเซตทุกอย่าง อันเดียวคือ love มาก แล้วคือด้วยความที่เขาใช้งานง่ายมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่เนื้อเขาจะเป็นตาข่ายนิ่มๆแบบนี้ใช่ปะพับก็นุ่มมาก แล้วเนี่ยคือใช้จะหมดแล้วอะจะไม่ออกแล้วเนี่ยไม่รู้ใครเห็นไหมคือจะหมดจริงๆเนี่ยเลยแค่เนี้ยอะ เนี่ยไม่ค่อยออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อตลับใหม่คือดีมาก แล้วเวลาพับไปอ่ะเนื้อแป้งอ่ะมันละเอียดสุดๆ มีความคุมมันมากนะคะ เหงื่อไม่ออกด้วยนะ แล้วก็แบบเหมือนหน้าไม่มันระหว่างวันอ่ะ ตัวนี้คือชอบมาก ถัดมานะคะเป็นของ LANEIGE ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแป้งฝุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเขามาในรูปแบบตลับแบบนี้ นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่พับเขาเป็นแบบนี้ใช่ปะเวลาใช้มันจะเหมือน cushion แบบนี้ทุกคน เราแค่ทับๆออกมา นี่ เราก็จะได้เนื้อแป้งออกมาแล้วคือเจลอะชอบแพ็กเกจมากๆเลย เพราะว่าเขาจะมีความแบบใช้งานง่าย แล้วก็ไม่เลอะไม่อะไรทั้งสิ้น แล้วก็เหมาะกับการพกพาระหว่างวันด้วยนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะกับของศรีจันทร์นะ อันนี้จะเป็นรุ่น Ace of Translucent Setting Powder นะน้องเขาจะออกมาช่วง Pride Month นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้ง คือเจลไม่รู้ว่าตอนนี้สต็อกเขาหมดหรือเปล่า ก็คือนี่ใช้จริงอะทุกคน ดูความฮิตแพนใด ๆ คือตัวนี้เขาจะเป็นแป้งที่ไม่ใช่แป้งฝุ่นนะ เป็นแป้งโปร่งแสงอัดแข็งจริง ๆ เจลอะชอบเอามาซับระหว่างวัน แล้วเจลก็บางทีถ้าเจลแบบอยากให้ตึบใช่ปะเจลก็ลงแบบนี้ไปเลย แทนแป้งฝุ่น คือถ้าแป้งฝุ่นที่เป็นของ 2P อ่ะ เจลจะลงแบบวันธรรมดาธรรมดาใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเจลอยากได้ความตึบตึบเลยอ่ะนี่ตัวนี้คือจบแล้วตอบโจทย์ที่สุด เห็นไหมมันเหมือนเป็นแป้ง complete look อะทุกคน แล้วก็คือไม่มันด้วยนะ เหมือนแป้งในตำนานของเขาว่าที่เป็นแป้งศรีจันทร์นะคะทุกคน love ยังไงถ้าใครชอบตัวไหนเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ